ชูกูกินกล้วยค่ะ นี่ วันนี้ไม่มีอาหารให้กิน ไม่มีกับข้าวให้กิน วันนี้กินกล้วย กินแล้ว อืม ดูนอกินดิ ทุกอย่างชอบนอกิน ชูกุล กินแล้วอร่อยไหมฮะ อร่อยเปล่า อาหารเช้าของชูกูวันนี้กล้วยแล้วก็มีอาหารเม็ด ไม่มีข้าวให้กินวันนี้ เรื่องมาก ต้มไก่ให้กินก็ไม่กิน ต้มหมูให้กินก็ไม่กิน วันนี้กินกล้วยแทน กับอาหารเม็ด อ่ะ ยังไม่พอได้เนี่ยเห็นไหม ทีแรกๆมันก็ไม่ยอมกิน พอกินแล้วก็ติดใจ ยังไม่พอนะเนี่ย ชูกุล พอแล้วหมดแล้ว อร่อยไหมพี่เอาอาหารเม็ดมาให้ด้วยสิพี่ นั่นน่ะ เกิน กินอาหารเม็ดต่อเนอะ มาเด้อ กินแล้วกินอาหารเม็ดแล้ว เอาเร็ว เรากินแล้ว มันไม่พอบอก ไอ้เอาอาหารเม็ดมาเทให้ด้วยไอ้ มันไม่พอ อาหารเม็ดอยู่ตรงนั้นน่ะ ในถุงนู่นแขวนอยู่ ตรงข้าง อันนี้เทออกตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยไม่ค่อยกรอบละ
อ๋อแขวนไว้ตรงไหน
เวลากินแล้วมันมันไม่กรอบมันไม่ดังก๊อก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 มันเหนียว เอาเติม เอาเลย กินอาหารไม่ก็เหมือนไม่มีชีวิตชีวาเลยอ่ะ